สวัสดีครับทุกคนก็ในคลิปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำเป็น Paladin สาย Sacrifice หรือว่าสายแลกเลือดไปแล้วนะครับ ที่สายนั้นจะเก่งในด้านการ PVP มากๆเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Paladin อีกสายหนึ่งนะครับ เป็น Paladin สาย Overbrand นะครับ ซึ่งสายนี้จะเก่งมากๆในด้านการ PVE การลงดัน การล่าบอสคนเดียวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสายนี้ก็พอจะมีที่ให้เล่นใน PVP ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ใครที่กำลังอยากเติม ROM Classic ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมในทุกแพ็คที่มีในเกมในราคาประหยัดปลอดภัยสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือ ไลน์แอด YADA Game Center ได้เลยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของสกิลก่อนเลยนะครับ ก็สาย Overbrand นะครับ เราจะเล่นโดยใช้ใช้หอกเนาะ เพราะงั้นเราจะไม่ได้อัพ Sword Mastery ตรงนี้นะครับ ก็คืออัพเป็น Bash เป็นแบบนี้ไป แล้วก็เป็น Provoke Endure พวกนี้เป็น เรียกว่าเป็น core หลักของเราอยู่แล้วเนาะ Provoke Endure นะครับ แล้วก็ตรงสกิลอของคลาส Crusader นะครับ ก็จะอัพเป็น Cavalry Combat Cavalry Mastery นะครับ แล้วก็เป็น Spear Mastery มันจะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่เป็นสาย Sacrifice เพราะว่าสายนั้นใช้ดาบนะครับ แต่ว่าสายนี้เราจะใช้หอกนะครับ เพราะงั้นก็อัพ Spear Mastery เต็มได้เลย เพื่อเอาค่า เอ ที เค นะครับ แล้วก็ Auto Guard แล้วก็ Devotion เอาไว้เอาไว้ออกันให้เพื่อนนะครับ แล้วจะเป็น Divine Protection นะครับ ส่วนคลาสของ Paladin เราจะเป็น Reflect Shield นะครับ แล้วก็เป็น Blitz เป็น Fade ตรงนี้ แล้วก็ Retribution Retribution เนี่ยเราใช้เพราะว่าเราเป็นสายที่ต้องใช้ค่า เอ ที เค นะครับ ส่วนสกิลอื่นก็คือไม่ได้จำเป็นกับเราแล้วนะครับ อย่าง Defending Aura หรือว่าจะเป็น Sacrifice ก็ไม่ได้จำเป็นกับสายนี้นะครับ ต่อมาที่คลาสของ Royal Guard ครับ ต้องบอกว่าสาย Overbrand เนี่ยทีเด็ดจะอยู่ตอนที่คลาส Royal Guard นะครับ เพราะว่าในช่วงที่เป็น Paladin เนี่ยคุณจะไม่ได้มีสกิลทำ damage อะไรที่แบบเกี่ยวกับเกี่ยวกับ Overbrand เลยนะครับ ก็จะมีแค่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือถ้าคุณจะใช้เก็บเวล ในช่วงที่คุณยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น Royal Guard ก็คือใช้เป็นสกิล Grand Cross ไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าพอมาเป็น Royal Guard แล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้ละ Grand Cross นะครับ เราจะใช้เป็น Overbrand แทนนะครับ ซึ่งสกิล Overbrand เนี่ยจะใช้ค่าของ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับ มาบวกกันแล้วก็คูณด้วยตัวเลขของสกิลนะครับ แล้วก็สกิลที่สำคัญสำคัญจะมี Spear Thrust นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นค่า Ignore Def นะครับ ต้องบอกว่าสายนี้มันเป็นสายกายภาพ เพราะงั้นเราต้องการค่า Ignore Def นะครับ แล้วก็อัพ Prestige เอาไว้เพื่อทำให้เวลาติด Auto Guard แล้วเนี่ยอีกฝั่งจะโดนลด damage แล้วก็วิ่งช้าลงนะครับ อันเนี้ยเอ่อต้องบอกว่าตอนนี้ตัวของ job ผมอะมันยังไม่ตันนะครับ มันยังขาดอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด job เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็สิ่งที่เหลือก็คือตรงนี้แปด job แน่นอน ตรงนี้แปด job ตรงนี้สิบ job นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปอัพตามสถานการณ์และ เช่นแบบ ถ้าเรามองว่าเอ้ยเราอยากได้ heal เพิ่มก็ไปอัพตรง Battle Chant เพิ่มได้นะครับ หรือว่าจะไปอัพ Earth Drive เพิ่มได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วให้เราเน้นพุ่งตรงมาที่ Overbrand ก่อนเลยนะครับ พุ่งตรงมาที่ Overbrand ก่อนเลย ก็จะเป็นอัพ Spear Thrust มาแล้วก็อัพ Overbrand ให้ตันก่อนนะครับ เพื่อเร่ง damage ของสกิลเราให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สายนี้จะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งอยู่ตรงที่ Master Skill นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงทีหลังละกัน ก็ต่อมานะครับที่ของสวมใส่กันบ้างนะครับ ของสวมใส่ทำสาย Overbrand นะครับ จะเน้นหลักๆนะครับ หลักๆที่ สอง ชิ้นนี้เลยนะครับ คือโล่กับตัวหอกนะครับ เป็นโล่นากา โล่นากาเนี่ยมันมันเรียกว่าตรงสายกับ Overbrand มากๆนะครับ เพราะว่าทุก INT ทุก สาม แต้มเนี่ยจะเพิ่มโจมตีกายภาพ หนึ่ง แต้ม ซึ่งตัว status ของเราเนี่ยเราก็จะอัพเป็น Strength INT นะครับ Strength INT เป็นหลัก แล้วก็ตามมาด้วย DEX ถามว่าทำไมต้องอัพค่า DEX หนึ่งนะครับ ค่า DEX เนี่ย เมื่อเราอัพค่า DEX เนี่ย ค่า DEX ให้ค่า เอ ที เค เราด้วย ถูกไหมครับ เราอัพ DEX DEX ได้ค่า เอ ที เค ให้ด้วย โอเคแหละ มัน DEX ต่อหนึ่ง DEX มันได้ไม่เยอะเท่าค่า Strength แต่ว่านอกจากนี้ DEX จะได้ค่าฮิตด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากตีมอนให้โดน อยากตีคนให้โดน เราต้องอัพค่า DEX เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเราจะตีให้โดนเนาะ ก็แล้วก็ตามมาด้วย INT นะครับ INT เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับต้องผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วสายเนี่ยมันอัพ INT นำนะครับ INT Strength แล้วก็ DEX เพราะว่าเรามีโล่นากา โล่นากาตรงเนี้ย INT ทุก สาม แต้มก็คือได้พลังโจมตีหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ INT เนี่ยมันได้ค่า M Def ด้วยนะครับ ก็เลยคุ้มค่ามากๆที่จะอัพ INT นำนะครับ แล้วก็ตัวของโล่นากาเนี่ยก็คือจะมี buff damage ของ Overbrand อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำให้ skill Overbrand เนี่ยใช้ใช้ เอส พี น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็คือต้องใช้คู่กันนะกับ Spear Fish Bite ก็คือหอกนี้กับโล่นากาใช้คู่กันนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องพยายามอัพอย่างแรกให้ได้เลยในการอัพขั้นนะครับ ผมต้องบอกว่าอัพขั้นโล่ก่อนหอกนะครับ เพราะว่าการที่คุณอัพขั้นโล่เนี่ย คุณจะได้สิ่งคุณจะได้ก็คือได้ตรงนี้มาได้เลือดได้ เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เอ็ม เอ ที เค ตรงนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมาก เอ ที เค ตรงนี้ สี่เปอร์เซ็นต์มันแรงมากๆนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่ แปด ตรงนี้นะครับ คุณจะได้ความแรงของ Overbrand เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สอง เท่านั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งเลยนะ คุณจะได้ความแรง skill ของ Overbrand เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งบวก บวก เช่นแบบคุณบวกห้ามาบวกหกคุณได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกหกมาบวกเจ็ดคุณได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะงั้นยิ่งบวกเยอะยิ่งแรงนะครับ แต่ว่าต่อให้คุณบวกน้อย แต่ถ้าคุณอัพขั้นมาเป็นขั้น แปด ได้ก็แรงขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาที่หอกนะครับ ตัวหอกเนี่ยจะไม่ได้สำคัญในการอัพขั้นมากนักนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ เพราะว่าตัวหอกเนี่ย ต้องบอกว่าตัวหอกต้องต้องไปดูตัวที่เป็นหอกก่อนหน้านี้เนาะ คือตัวหอกก่อนหน้านี้มันจริง ๆ แล้วถามว่า ถามว่าต้องรีบอัพขั้นไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่ต้องรีบอัพขั้นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อดีของการอัพขั้นก็คือคุณจะได้ตรงนี้นะครับ พอคุณอัพขั้นมาเป็นหอกสีนี้แล้วเนี่ย ก็คือมันจะได้มาเป็น Overbrand Damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์กับ Refine บวก สิบ เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์มันได้แค่นี้นะครับ ซึ่งถ้าถามความสำคัญแล้วโล่สำคัญกว่าเยอะมากๆนะครับ หอกเนี่ยคุณอัพขั้นทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวหอกเนี่ยมันแค่เอามาใส่คู่กับโล่แค่นั้นเองนะครับ มาดูส่วนของส่วนอื่นบ้างครับ ส่วนส่วนตรงเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยผมเลือกใช้เป็นเสื้อ Adventure นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่มีเสื้อไหนที่จะทำได้ดีกว่านี้แล้ว ถ้าคุณอยากได้เรื่องของ Attack นะครับ อย่างเสื้อ Adventure เนี่ยมาได้ทั้ง Physical เอ็ม เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Refi บวกหกได้อีกสี่ Refi บวกสิบสองได้อีกห้านะครับ มันได้เยอะแบบเยอะมาก ไม่มีเสื้อไหนในตอนนี้ที่สามารถให้ stat แบบนี้กับคุณได้นะครับ ตรงส่วนของ Int ห้า Strength ห้า Dex ห้า ซึ่งเราใช้ทั้ง สาม ค่าเลยนะครับอะไรเป็นเสื้อที่คุ้มมากๆ แล้วก็ไม่สามารถหาเสื้ออื่นมาเปลี่ยนได้เลยนะครับมาดูคันที่การ์ดของโล่ก่อนแล้วกันนะ การ์ดของโล่เนี่ยผมเราใช้เป็น Mark Card นะครับ เพราะว่าผมจะมากัน freeze นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามหามายานะครับ มายาดาวน่าจะเป็น end game ของคุณได้ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพง เพราะงั้นผมก็แนะนำว่าใส่พวกกันสถานะไปก่อนก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็การ์ดของเสื้อผมจะใช้เป็นเปโกเปโกนะครับ เพื่อเอามาบวกเลือดนะครับ เนื่องจากว่าสายเนี่ยเรามีเลือดค่อนข้างน้อยนะครับ เราเป็น Strength Int Vit เอ่อ Strength Int Dex นะครับ เพราะงั้นเราจะไม่ได้อัพ Vit เลย เราจะมีเลือดที่น้อยกว่าแบบสาย Sacrifice ที่ผมเคยแนะนำมากๆนะครับ เพราะงั้นผมพยายามเพิ่มเลือดจากตรงส่วนนี้เอานะครับ ส่วนของการ์ด มาดูที่ส่วนของผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมก็คือเอา Ignore Def นะครับ Ignore Def มีที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คุ้มมากๆ ต้องบอกว่าตัวของชุด Adventure เนี่ยมันบวกง่ายด้วย เพราะว่าเราสามารถเอาพวกเอ่อเอาพวกของเหลือๆที่เป็นชุด Adventure เซตอื่นๆ เอามาเติมในการตีบวกปลอดภัยได้นะครับ มันบวกง่าย เพราะงั้นผมก็แนะนำมันประหยัดด้วยนะครับ ส่วนของการ์ดตรงนี้ผมจะแนะนำเป็นดูราฮานการ์ดนะครับ เพราะว่าดูราฮานการ์ดเนี่ยมาได้ Overbrand บวก damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้กันไฟนะครับ ได้รับไฟ damage ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันทำให้เราโดนธาตุไฟน้อยลงเบาลงนะครับ ซึ่งเหมาะกับการ Guild War ด้วยนะครับ Guild War เนี่ยคุณจะเจอทั้งไนพ่น เจอทั้ง Wizard Meteor นะครับ เพราะงั้นการไฟลดลงตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ต่อมาที่รองเท้านะครับ รองเท้าก็จะคล้ายๆกับเสื้อเลยก็คือได้ค่า P P เอ ที เค แล้วก็ M เอ ที เค นะครับ แล้วก็ได้ Strength Int Dex ตรงนี้นะครับ ส่วนของการ์ดผมเลือกใช้เป็นเฟรัสนะครับ ก็เหตุผลเดียวกับเสื้อเลย เสื้อผมผมใช้เป็นเปโกเปโกนะครับ ส่วนรองเท้าก็คือบวกเลือดเป็นเฟรัส ก็คือบวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Vit สองนะครับ ส่วนของประดับ ประดับก็เป็นประดับเจาะเกาะนะครับ แล้วก็ผมอันนี้ผมเลือกใส่ข้างหนึ่งเป็น Zipper Bear Down นะครับ ต้องบอกว่า Zipper Bear Down เนี่ยมันให้ค่าที่เราค่อนข้างใช้ ใช้ทั้ง สาม ค่าเลยฮิตเราก็ต้องการ เอ ที เค เราต้องการ เอ็ม เอ ที เค เราต้องการนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่เป็น Zipper Bear Down ตรงนี้นะครับ ต่อมาที่ตัวของประดับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมเลือกใส่เป็น Novice Mage นะครับ เพราะว่า Novice Mage เนี่ยมันให้ค่า มันให้ค่า เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ที่เป็นค่า flat เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ถึง ห้าสิบ หน่วยเลยนะครับ อย่างละ ห้าสิบ แถมได้เลือดด้วยนะครับ ก็ใส่ผมเลยใส่เลือกใส่อันนี้มานะครับ ต้องบอกว่า ถามว่าใส่ Super Bear ดาวสองใบดีไหม ผมมองว่ามันอาจจะดีถ้าเป็นช่วงที่คุณมีของแน่นๆแล้วนะครับ คุณมีสมุดที่แบบ เอ ที เค เยอะๆ เอ็ม เอ ที เค เยอะๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบวกน้อยถ้า base คุณน้อยนึกออกไหมครับ ถ้าตัวเลขแฟตคุณน้อย สมมติว่าผมมี เอ ที เค ที่หนึ่งร้อย สามเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยมันก็น้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าแต่ถ้าผมมี เอ ที เค ที่แบบห้าร้อย สามเปอร์เซ็นต์ของห้าร้อยมันก็จะเยอะนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นแฟตตัวเลขนะครับ ต่อมาที่การ์ดนะครับ การ์ดของอาวุธตรงนี้ผมแนะนำต้องหยิบพีโอนี่นะครับ ถ้าคุณอยากที่จะเอาสายนี้ไปเล่นใน PVP ด้วย ไปเล่นในการลงดันขั้นสูงๆด้วย ก็แนะนำว่าควรหยิบพีโอนี่มา แล้วก็ทำเป็นพีโอนี่ดาวนะครับ ตรงพีโอนี่เนี่ยมันให้ค่าฮิตหนึ่งร้อย ซึ่งค่าฮิตหนึ่งร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากับ DEX หนึ่งร้อยเลยนะครับ คุณอัพหนึ่ง DEX มันได้เท่ากับหนึ่งฮิตนะครับ เพราะงั้นฮิตหนึ่งร้อยมันเยอะมากๆนะ เหมือน stat DEX หนึ่งร้อยเลยนะครับ เพราะงั้นในกิจกรรมผมแนะนำให้ทุกคนหยิบพีโอนี่ถ้าคุณจะเล่นสายนี้นะครับ ส่วนของหมวกนะครับ หมวกอันนี้เป็นหมวกพาสนะครับ หมวกพาสของเดือนที่สอง ก็ผมเอามาเพราะว่ามันได้ค่า pen ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยมันมีโอกาสมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะ stun เป้าหมายนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ในการ PVP ได้เลยนะครับ แล้วก็มี damage คือพอพอเป้าหมายโดน stun ปุ๊บ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราทำ damage ได้แรงมากขึ้นอีกนะครับ ส่วนการ์ดในส่วนหมวกผมเลือกใช้เป็นมาดุกนะครับ เพราะว่ามาดุกเนี่ยมันกัน silence นะครับ เราไม่อยากโดนใบ้เพราะว่าสาย Overbrand เนี่ยเป็นสายที่ใช้ skill คุณต้องใช้ skill ตลอดนะครับ เพราะงั้นเราไม่อยากโดนใบ้เลยนะ ต่อมาที่ตรงส่วนหน้านะครับ ผมใช้เป็น Mister Scream นะครับ ก็อันนี้เป็นของที่แจกในดันเค้กนะครับ ในดันเค้กของสัปดาห์ที่ผมลงนะครับ ก็จะมีแจกเลยนะครับ ก็คือคุณไปลงแล้วก็แลกได้เลย มันได้เป็นค่าโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่รีไฟบวกหนึ่งเนี่ยโจมตีกายภาพจะได้บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนปากนะครับ ส่วนปากผมเลือกใช้เป็น Bone in Mouth นะครับ เพราะมันได้ค่า pen สามเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าค่า pen เนี่ยมันสำคัญกับเราเหมือนกัน เพราะว่ายิ่งมี pen เยอะเรายิ่งตีคนได้แรงขึ้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ได้ pen สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนของปีก ส่วนปีกเนี่ยผมเลือกใช้เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆอนาคตก็จะมีปีกที่ดีกว่านี้มาแหละนะครับ ต้องบอกว่าส่วนหลังสินะครับ ส่วนหลังผมเลือกใช้เป็นปีกนี้นะครับ คือถามว่า M damage ตรงนี้สำคัญกับเราไหมจริงๆ M damage สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันไม่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่า skill ของเราเป็นกายภาพ แต่ว่าตรงนี้มันได้ damage สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage กายภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ status ทั้งหมดบวกสอง ก็คือต้องบอกว่าเราใช้ทั้งหมดสาม status เนาะ Strength Int Dex ก็คือได้อย่างละสองไปเลย แต่จริงๆแล้วมันบวก Vit มามันก็ดีกับเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการเลือดเหมือนกันเนาะ ก็เลยเลือกใช้เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนของหาง หางอันนี้จะดึงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ารอได้ ถ้ารอได้ผมแนะนำว่าเหมือนเดี๋ยวมันจะมีหางอันอื่นที่เก่งกว่านี้ออกมานะครับ ออกมาในในกลางพรให้เราซื้อ แต่ว่าอันนี้คือผมอยากแรงเลยนะครับ ก็เลยเสี่ยงดึงอันนี้มานะครับ ก็เลยดึงมา คือหางเนี่ยมันได้ ignore def สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ เอ ที เค อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อีก เอ ที เค ยี่สิบ เป็นแฟตนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด def เป้าหมายลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามันเหมือน ignore def หกเปอร์เซ็นต์ ไกลๆนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นหางอันนี้นะ แล้วก็จะมีส่วนของผ้าคลุมนะครับที่ถ้าเป็นในโหมด PVP เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น Dead Cat Cape นะครับ ข้อดีของ Dead Cat Cape เนี่ยก็คือการที่มันจะสะท้อน damage ให้คุณนะครับ แต่ว่าต้องบวกสิบนะ ถ้าถ้าคุณไม่สามารถทำผ้าคลุมนี้บวกสิบได้ ผมแนะนำว่าใส่ผ้าคลุม Adventure ไปก่อนได้เลยในโหมด PVP นะครับย้ำว่า PVP นะ ผมจะไม่ใส่ Dead Cat ในในการล่าบอสลงดันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยบวกสิบปุ๊บ มันจะได้สะท้อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่อยู่แล้วเนี่ย ก็คือได้ ห้าเปอร์เซ็นต์คือได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการสะท้อนนะครับ ก็มันจะค่อนข้างเหมาะในด้านการ PVP เนาะ แล้วก็การอัพขั้นเนี่ย การอัพขั้นก็คือถ้าถ้าคุณอัพขั้นเต็ม มันจะได้ Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆการตีบวกนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ขั้นต่ำ ถ้าคุณอยากใช้ผ้าคลุมนี้ในโหมด PVP ก็ทำบวกสิบนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ใน PVP ได้ แต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในตอนนี้ใน patch ปัจจุบันตอนนี้เรายังมีค่า ignore def ที่ไม่เยอะพอนะครับ ผมยังผมยังต้องการ ignore def ตรงนี้อยู่ มันทำให้เราตีแรงนะครับ ต่อมาในส่วนของ rune ละกันนะครับ ในส่วนของ rune เนี่ยสาย Overbrand อัพ rune ง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันจะมี rune ที่ชื่อว่า Overbrand Strong ตรงนี้นะครับ คุณกดเลือกมาได้เลย ก็มันจะบวก damage Overbrand เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง node นะครับ ก็คุณจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ด ที่นะครับ เจ็ด จุด เจ็ด จุด จุดละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Overbrand คุณจะแรงขึ้นได้ เสร็จแล้วถ้าคุณอัพ Overbrand Strong เสร็จแล้วก็จะมาอัพที่ Ignore Def ต่อนะครับ ซึ่ง Ignore Def ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จุดก็คือ Ignore Def ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออัพตรงนี้ไปก็กินเฟืองค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ผมอัพได้ไม่ตันเลย แต่ถ้าคุณอัพตรงตรงนี้หมดแล้ว อัพ Ignore Def หมดแล้ว ทีนี้คุณก็จะสามารถไปอัพอย่างอื่นได้นะครับ เช่นพวกเอ่อพวกของที่มันเอาไว้ support คุณอย่าง Endure ไม่สิ้นสุดก็ได้ตรงนี้เพื่อให้คุณมี Endure ที่แบบเอ่อได้นานขึ้นนะครับอ่ะทีนี้มาดู damage ของ Overbrand บ้างนะครับ ก็อันนี้ผมจะเลือกเป็น Demi Human นะครับ เป็นขนาดปานกลางนะครับ Demi Human ปานกลาง เดี๋ยวต้องเอาเอาน้องออกก่อนนะ อันนี้คือไม่ได้กินอาหารนะครับ ไม่ได้กินอาหารไม่ได้มี buff นะครับ อ่ะมาดูกันอ่ะกด buff หนึ่งทีนะครับ damage จะอยู่ที่สี่แสนสี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลย อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่โหมด PVP บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับกับสาย Overbrand นะครับ นี่ก็ฟันแรงอยู่นะ นี่ฟัน ฟันแรงนะครับ อ่า ต้องบอกว่าโหมดเนี้ย ต้องบอกว่าพอพอเป็น PVP แล้วค่าฮิตมันจะสำคัญมากๆนะครับ เพราะงั้น Peony มันเลยจำเป็นมากๆ อันนี้ผมโดนปลดของมานี่ โอ้โห โดนปลดของยับเลยนะครับ ก็ฟันได้หมดนะ เจนงเจเนนะครับ ได้หมดนะครับ ก็ฟันทีละสามหมื่นนะครับ ก็เปรียบเทียบกันกับ Sacrifice ในคลิปที่ผ่านมาที่ที่ผมเคยลงเนาะ ก็ Sacrifice นั้นจะฟันประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าอันนี้ ห้าหมื่น เลย นี่ ห้าหมื่น นะครับ ฟันทีละ ห้าหมื่น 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 แรงมากนะครับสำหรับสายนี้ มันแรงแต่ว่ามันจะอีกปัญหาเดียวก็คือถ้าคุณเจอคนที่ทำฟรีมาเยอะๆอาจจะตีไม่โดนได้นะครับ เพราะว่ามันจะต่างจาก Sacrifice เนาะ Sacrifice เนี่ยเป็นสายที่คุณไม่สน def ไม่สนฟรี แต่ว่าสายเนี้ยมันจะสน def สนฟรีนะครับ ก็อาจจะทำ damage ได้ยากขึ้นถ้าคุณเจอพวกนักธนูที่เขาทำฟรีเยอะๆหรือว่าเจอ Rogue เจอแอดนะครับ ก็ฟันทีละสี่หมื่นเจ็ดอยู่อะ ก็แรงอะ ก็เอาได้หมดนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สายนี้นะครับ สาย Overbrand เนี่ยมันจะเก่งได้แบบมากๆเลยนะครับ เก่งได้แบบก้าวกระโดดมากๆในตอนที่คุณปลด Master Skill นะครับ ซึ่ง Master Skill ของ Overbrand เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage ของ Overbrand นะครับ ก็คือแทนที่ Overbrand ด้วย skill นี้เลย ก็คือพออัพมาเป็น Master Skill แล้วเนี่ย เราจะไม่ใช้แล้ว Overbrand เราใช้ skill นี้การทำ damage แทนนะครับ Instant Slash นะครับ skill นี้จะคิด damage จาก Overbrand แล้วก็เอามาคูณกับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ damage Overbrand คูณ แปดสิบสี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งการใช้ skill ก็คือเหมือนใช้ Overbrand นั่นแหละ ก็คือทิมหนึ่งวิทุกๆหนึ่งวิได้ทิมนะครับ แล้วก็แบบ cooldown หนึ่งวิ skill delay หนึ่งวินะครับ เหมือน Overbrand เป๊ะเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรง damage เป็นกายภาพเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อมีทุกก็คือถ้าคุณตีตัวละครที่แบบอยู่เป็นหมู่อยู่เป็นกลุ่มนะครับ ต่อต่อหนึ่งคนเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น damage คุณจะแรงมากๆถ้าคุณตีหมู่นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับยั่วยุเกียรติยศนะครับ ก็จะเป็น passive skill ของ Master Skill นะครับ มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เยาะเย้ยศัตรูหนึ่งวิก็คือ provoke นั่นเอง skill นี้ทำให้คุณสามารถ provoke คนได้เลยนะ คือพออัพเต็มมันจะมันจะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพเต็มมันก็จะได้ขั้นละสี่ก็คืออัพห้าครั้ง ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ provoke คนได้นะครับ ซึ่งการที่คุณจิ้มไป จิ้มไปแล้วคุณ provoke คนได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมอนก็คือจะเป็น provoke ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ เมื่อ auto guard block สำเร็จเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย Instant Slash ต่อผู้โจมตี ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา auto guard ใช่ไหม auto guard เราบล็อกเสร็จเนี่ยอีกฝั่งก็ไม่โดนอะไรนะครับ โดนอย่างมากแค่โดนจาก skill Prestige ที่แบบอีกฝั่งจะวิ่งช้าลงแล้วก็ damage ลดลง แต่ว่าเมื่อเรามี master skill แล้ว พอ auto guard สำเร็จปุ๊บ มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะปล่อย skill นี้ออกไปก็คือเหมือนเราปล่อย Overbrand อะอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูใช่ไหมครับ ผม PVP ผมทำ damage ต่อคนได้แบบห้าหมื่นอะผมจิ้มหนึ่งผมจิ้มไปทีหนึ่งห้าหมื่นแต่ถ้าเขาจิ้มผมกลับมาเขามีโอกาสที่โดนอีกห้าหมื่นนะครับเหมือนโดน damage เบิ้ลนั่นเองนะครับ ก็คือ skill ตรงนี้เลย แล้วก็มันจะเพิ่มโอกาสการบล็อกของ auto guard ด้วยนะครับ ถ้าคุณอัพเต็มก็คือจะเพิ่มโอกาสบล็อกของ auto guard อีก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่า auto guard เนี่ยจากเดิมเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่มันจะบล็อกนะครับ มันจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนคุณมี master skill นะครับ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะ บล็อกสำเร็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีโอกาส ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะสะท้อน Instant Slash ออกไปนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ skill นี้จะเป็น skill สุดท้ายแล้วของ Master Skill ก็จะเป็นจะแทนที่ normal attack แต่ crit ไม่ได้นะครับ ก็แล้วก็ crit ทุก ห้า แต้ม crit damage ทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ attack speed เพิ่มเติมทุก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่ม damage instant slash ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเมื่อเราอัพ skill นี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้การตีจาก skill นี้แล้ว เราเราเราตีปกติได้เลย ตีปกติจะเป็น instant slash นะครับ นี่อันเนี้ยคือต้องบอกว่า skill ได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่า instant slash เนี่ยก็คือคุณใช้ instant slash ปุ๊บ คุณ provoke ได้เลย provoke มอนก็ได้ คุณไม่ต้องมานั่งแบบนั่งตีแล้วก็ต้องนั่งรอ provoke มอนแล้วแบบกลัว provoke หลุด คุณตีไปด้วยคุณ provoke ด้วยคุณตีไปด้วยคุณ provoke ไปด้วยนะครับ แถมยังมีโอกาส provoke คนได้ด้วยแบบใน guild war อะไรเงี้ย คุณวิ่งไปจิ้มมาคนนึงแล้วติด provoke แล้วเขาต้องวิ่งตามคุณมา อะไรแบบนั้นมันคล้ายๆ fear เลยนะ คือโอเค fear เนี่ยคือคุณจิ้มไปปุ๊บติดอีกฝั่งติด fear อีกฝั่งจะวิ่งมั่ว แต่ว่าถ้าเป็น skill เนี้ยก็คือ มันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย คุณจิ้มปุ๊บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกฝั่งเดินตามคุณมาเลย แล้วคุณแบบคุณก็วิ่งถอยออกมาอีกฝั่งแบบโดนล่อเข้ามาเลย ประมาณนั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Paladin เอ่อ Royal Guard สาย Overbrand นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่การตีบอสเนี่ยคุณล่าบอสคนเดียวได้เลยนะครับ ล่าบอสคนเดียวได้ ลงดันได้ทำ damage ได้ แทงได้นะครับ แล้วก็ในด้านการ PVP ก็แรงนะครับ ถือว่าแรงเลย แต่ว่าต้องมีค่าฮิตสักหน่อยหนึ่งซึ่ง Peony สำคัญมากนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าคุณมี master skill แล้วเนี่ย มันจะแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทั้ง PVP ทั้งตีบอสลงดัน มันจะเป็นอาชีพที่แรงแบบแรงมากๆเลยกลายเป็นตัว damage ได้อีกตัวหนึ่งเลย แถมแทงได้ด้วยจาก skill Auto Guard นั่นเองนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ